สวัสดีค่ะ ดูดวงความรักคนวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับคนวันศุกร์คนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โดยภาพรวมความรักของคนวันศุกร์เนี่ยอยากจะบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ยในเดือนนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์แปรปรวนนะ เหวี่ยงวีนง่ายหงุดหงิดง่ายค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยชอบประชดประชันนะคะ เป็นไม่เอ่ยนะคะชาววันศุกร์นะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวรักนะคะเดี๋ยวไม่รักนะคะเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวหงุดหงิดมันมีหลากหลายสภาวะอารมณ์เข้ามาเลยทีเดียวทำให้บางครั้งคนที่อยากจะเข้ามาใกล้ๆคุณเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่เขาชอบคุณเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเข้าใกล้คุณนะคนวันศุกร์จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเสน่ห์นี้ค่อนข้างจะล้นเหลือเลยนะคะเรียกว่าเสน่ห์แพรวๆเสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์มากมายเหลือเกินนะคะพอไพ่ The Lover เนี่ยคุณเป็นคนน่ารักนะแล้วด้วยอิทธิพลของไพ่10ถ้วยด้วยนะคะเรียกว่าน่ารักมีน้ำใจอัธยาศัยดีนะคะเรียกว่าพูดคุยเก่งนะคะ มักจะให้คำปรึกษานะคะหรือว่าชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้อันนี้เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของชาววันศุกร์เลยทีเดียวนะคะแต่เป็นคนที่ขี้กังวลนะคะขี้ระแวงนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะลังเลโลเลในเรื่องของความรักมักจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะเวลาที่มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาจีบคุณจะไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเขาชอบคุณจริงไหมเขารักคุณจริงไหมเขาเรียกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คนวันศุกร์บางครั้งนะคะขาดความมั่นใจในตัวเองนะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยว่าตัวเองน่ารักไหมตัวเองดูดีแล้วหรือยังนะคะเรียกว่าก่อนออกจากบ้านนี่หมุนหมุนส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีกนะคะคนวันศุกร์ แล้วคนวันศุกร์นะคะ ใครที่ชอบหว่านเสน่ห์นะเหมือนที่บอกคนวันศุกร์มีเสน่ห์แพรวๆเลยใช่ไหมใครที่ชอบหว่านเสน่ห์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะปัญหาอาจจะตามมาได้นะคะเพราะว่านะคะด้วยความที่คุณคุยดีกับทุกคนนะคุณทำดีกับทุกคนนะพอห้าไม้เท้ามันขึ้นมานะคะอาจจะมีคนที่เขาเข้าใจผิดคุณนะคะคิดว่าคุณหลงรักเขาคิดว่าคุณทอดสะพานให้กับเขาคิดว่าคุณให้โอกาสเขาแต่สุดท้ายแล้วคุณกลับทำเมินเฉยไม่สนใจเขาอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะยิ่งอาจจะมีเรื่องของการถูกโจมตีทางสื่อโซเชียลนะคะอันนี้ก็ได้ด้วยนะแล้วบางครั้งนะคะคนวันศุกร์คุณอาจจะไม่ได้ไปหว่านเสน่ห์กับใครเนาะ แต่ดวงคุณนะมักจะมีคนที่เขาเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่มีคู่หรือว่าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าดวงคุณนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้ขาดคนเข้าหานะคะ ไม่ได้ขาดคนเข้าหาแต่นะคะคุณก็เรียกว่า คุณก็เหมือนคนที่หาความรักได้ยากอะ่ะมันไม่ได้เกิดจากคนที่เข้ามานะเกิดจากตัวคุณนะสี่ถ้วยเนี่ยจุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบเอาแต่ใจขี้หงุดหงิดนะคะขี้โวยวายเอาแต่ใจตัวเองอันเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่อาจจะแบบเป็นบุคลิกที่ไม่น่ารักเนาะแต่คนที่จะเห็นบุคลิกเหล่านี้ของคนวันศุกร์ได้ต้องเป็นคนที่สนิทกับเธอจริงๆหรือเขาจริงๆนะคะเรียกว่าต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทหรือ อาจจะเคยคบกับคนวันศุกร์มาแล้วนะถึงจะเห็นมุมนี้นะคะถ้าใครที่ไม่เคยคบไม่เคยอยู่ใกล้จะไม่เห็นมุมนี้ของคนวันศุกร์นะเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บนะคะนะเก็บความรู้สึกได้เก่งเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเจ็ดดาบปกปิดได้เก่งนะคะเรามาดูในโหมดของคนโสดก่อนก็แล้วกันนะ ในมุมของคนโสดนะคะถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีแน่นอนนะคะไพ่ The Lover นะเรียกว่าไพ่ The Lover เนี่ยมีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนมีคนเข้ามาจีบคุณแน่นอนแต่ถามว่าคนคนนั้นจะใช่สำหรับคุณหรือยังหมอฟ้ามองว่ายังไม่ใช่นะ เพราะอิทธิพลของสี่ถ้วยกับห้าไม้เท้าไอ้ที่ชอบอะนะคะไม่มาไอ้ที่มายังไม่ได้ชอบแล้วก็ยังไม่ได้ถูกใจด้วยนะคนที่คุณชอบเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นคนไกลนะไม่ใช่คนใกล้นะคะเพราะด้วยอิทธิพลของ Temperance บทสรุปเนาะเป็นคนไกลนะคะอาจจะเป็นคนในออนไลน์นะคะคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะมาในแนวเพื่อนมาในแนวคนที่เรียกว่าทำงานที่เดียวกันอยู่สถาบันเดียวกันนะคะ อาจจะบุคลิกอาจจะแบบไม่ใช่คนที่ เรียกว่าไม่ใช่คนที่หน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เรียกว่าพอดูได้เนาะลักษณะก็อาจจะแบบร่างกายกำยำนิดนึงนะคะเรียกว่าคนคนนี้จะเข้ามา ซึ่งคุณก็ไม่ได้ถูกใจหรอกนะเพราะว่าคนที่คุณชอบหรือว่าคนที่คุณหมายปองน่ะนะคะเรียกว่า อาจจะดูดีกว่านี้นะคะแต่คนคนนั้นนะคุณได้แค่แอบมองนะ เพราะว่าคนคนนั้นดูเหมือนเขาก็จะไม่โสดเหมือนกันนะ เรียกว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าไม่ได้โสดนะคะเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ในเดือนนี้คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะถ้าในเรื่องของความรักเรียกว่าต้องใจเย็นๆเลยทีเดียวไม่อย่างนั้นคุณอาจจะตกไปเป็นตัวสำรองไปเป็นมือที่3นะคะเข้าไปเป็นมือที่3ของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวได้เพราะคนที่เข้ามาจีบคุณเขาอาจจะบอกว่าเขาโสดนะคะเขาโสดเขาเลิกกับแฟนแล้วเลิกกับครอบครัวแล้วใดๆก็ตามแต่สุดท้ายอะนะคะหมอฟ้ามองว่า ความจริงอะมันก็จะปรากฏนั่นแหละ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าโสดในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ก็จริงนะคะแต่คุณโสดคุณน่าจะมีความสุขกว่าส่วนในโหมดของคนที่มีคู่บ้างในโหมดของคนที่มีคู่นะคะต้องระวังนะเจ็ดดาบ The Lover นะคะระวังช่องว่างนะคะอาจ จะเกิดบุคคลที่3มือที่3เข้ามาแทรกแซงนะคะโดยที่ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เรียกว่าอาจจะ อาจจะด้วยเวลาของคุณกับแฟนคุณกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะหรือว่าส่วนหนึ่งที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าปัญหานะคะความระแวงนะคะความไม่ไว้ใจหรือความหึงหวงกันมาเนี่ยนะคะอาจจะมีมาก่อนแล้วเนาะพอมาถึงเดือนนี้นะคะอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะค่อยๆชัดเจนขึ้นนะ เรียกว่าคุณอาจจะ คนวันศุกร์อาจจะเผลอไผลไปคุยกับคนเก่าก็ได้นะ อาจจะไปได้รับรู้ข่าวคราวแฟนเก่าคนเก่านะคะกลับมามันก็ทำให้คนวันศุกร์เนี่ยด้วยความอัธยาศัยดีของคุณคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรคุณอาจจะเข้าไป ให้คำปรึกษาเขาช่วยเหลือเขานะคะหรือว่าเหมือนไปเป็นศิลานีให้กับเขาแต่คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจคุณผิด นะคะมันก็เลยทำให้กลายเป็นปัญหา หึงหวงกันเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องวางสถานะของตัวเองให้ชัดเจนนะเหมือนที่บอกนะคะ เสน่ห์มีนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือทั้งคนที่มีคู่เลยนะคะแต่ถามว่าความรักของคนวันศุกร์เนี่ยนะคะถ้ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังมีในมุมของคำว่าการปรับความเข้าใจกันนะ ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะแบบมันมีความไม่ไว้ใจเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยมีความคลางแคลงใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ถามว่ามันจะเหมือนเดิมไหมมันก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นก็แล้วกันแล้วก็พยายามหลบหลีกนะคะในเรื่องของการปะทะกันการโต้คารมกันเหมือนที่บอกคนวันศุกร์เป็นคนที่เรียกว่า บางครั้งอ่ะ คือเขาเรียกว่าชอบที่จะ เปรียบเทียบอ่ะนะคะเปรียบเทียบแฟนกับคนอื่นอะไรแบบนี้อันนี้คุณก็ต้องระวังด้วยนะพูดจาแบบกระทบกระทั่งกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือคุณอาจจะเอา แฟนคุณไปเปรียบเทียบกับใครอะไรแบบนี้คุณอาจจะบอกว่าทำไมเธอไม่เป็นแบบคนนั้นแบบคนนี้ไม่ได้นะ อันนี้มันจะก่อเกิดซึ่งปัญหานะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วสุดท้ายมันอาจจะบานปลายใหญ่โตนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในมุมที่แฟนเรานะคะหรือคนรักของเราเนี่ยเป็นนะคะว่าเขาเป็นแบบนี้นะมีอะไรพยายามพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันทำความเข้าใจกันด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะเรียกว่า จะพูดจาห้วนๆตรงๆไม่รักษาน้ำใจกันไม่ได้นะเรียกว่าต้องใช้วิธีถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วความรักมันถึงจะไปต่อได้เพราะสุดท้ายแล้วถามว่าถ้าทะเลาะกันหรือมีบุคคลที่3เข้ามาถามว่าเลิกกันไหมไพ่ยังไม่ได้ขึ้นในเรื่องของคำว่าการเลิกกันนะ อาจจะด้วยงานด้วยหน้าที่หรือว่าด้วยมีภาระร่วมกันก็ตามแต่รักครั้งนี้ก็ยังเรียกว่ายังวนลูปอยู่นะคะยังไม่ได้มีการเลิกกัน เนาะเพราะฉะนั้นก็พยายามประคับประคองนะคะแล้วก็หลบหลีกอะไรที่มันจะเกิดอะไรที่มันจะสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นพยายามสร้างความชัดเจนนะคะกับคนที่เข้ามาวางสถานะเขาให้ชัดเจนว่าเขาอยู่ในสถานะเพื่อนนะคะหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเพราะว่าตำแหน่งคนรักเนี่ยเห็นไหมสี่ถ้วยนะคะตำแหน่งคนรักของคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวในเรื่องของคำว่าความรู้สึกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะลุกขึ้นมานะคะงอนคุณโกรธคุณนะคะหรือว่าเรียกร้องความสนใจจากคุณหรือว่าทำอะไรที่ประชดประชันคุณได้ เพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้ต้องจับมือกันให้แน่นนะประคองกันไปให้ดีนะคะรักยังไปต่อได้นะคะแต่ก็ต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อภัยให้กันและกันนะคะอะไรที่เราบอกว่าเราให้อภัยเขาแล้วก็พยายามอย่าขุดคุ้ยหรือว่าอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาอีกนะคะไม่อย่างนั้นรักมันจะบอบช้ำมากไปกว่าเดิมเนาะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ก็ถ้าคนโสดก็โสดแบบชิลๆนะคะโสดแบบมีเสน่ห์โสดแบบมีคนคุยนะคะแต่ก็อย่าคุยหลายคนนะเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดได้นะคะเอาแค่ทีละคนแล้วก็อย่ารีบร้อนในเรื่องของความรักด้วยส่วนคนที่มีคู่นะคะก็ต้องรู้จักที่จะประนีประนอมนะคะเรียกว่าผ่อนปลนซึ่งกันและกันนะคะอย่าตรงจนเกินไปนะคะอย่าประชดประชันกันนักนะคะมันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของความรักที่ดีเลยนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงความรักคนวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ